สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่สวนมะนาวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมะนาวพันธุ์แป้นดกพิเศษนะครับจะมาบบเก็บมะนาวอันนี้เป็นมะนาวช่วงหน้าแรงนะครับผมครับมะนาวหน้าแง้งแต่ว่ามะนาวเราดกมากนะครับถ้าลูกเนี้ยก็<ว><น>ตอนนี้ก็ลูกละสองบาทแบบนี้นะครับสองบาทถ้าว่าเดือนหน้าเนี่ยลูกเนี้ยก็น่าจะตกมาสักสามบาทสี่บาทได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงปีไหนที่มะนาวแพงๆลูกนี้น่าจะตกกี่บาทเนี่ถ้าแพงๆเนี่ยสี่บาทได้มั้ง 6บาท7บาทเรวมาเก็บมะนาวกันครับผมแบบนี้เก็บได้แล้วนะครับโอ้น้ําดีมากมะนาวน้ําดีมากนะครับเก็บได้เลยโดกมากครับคุณผู้ชมมะนาวโดกมากดีวันนี้ลูกค้าสั่งเราก็เลยเก็บใช้ได้ทุกลูกเลยอืมนะครับก็เก็บมะนาวนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับผ่านมะนาว ที่อยากปลูกมะนาวก็สามารถติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับด้านล่างน,นะครับเดี๋ยววันนี้มาสาธิตการเก็บมะนาวให้ดูครับผมแบบไหนถึงเก็บได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามะนาวแบบไหนถึงเก็บได้ดูครับเนี่ยให้มันป่องๆตรงกลางๆป่องๆนะครับแบนๆถ้ากลมๆเนี่ยยังเก็บไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าป่องตรงกางลางค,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 คล้ายๆลักษณะคล้ายๆลูกจันเนี่ยเก็บได้แล้วนะครับแบบเนี้ยแบบนี้เก็บได้เลยลูกนี้ก็สองบาทนะครับ ต้นนี้ดกมากคุณผูช้ชมครับนี่เก็บไปเยอะแล้วนะเก็บไปเยอะแล้วนะอันนี้เป็นมะนาวที่ปลูกหนึ่งปีครับผมปลูกหนึ่งปีต้นนี้ตอนที่ยังไม่ได้เก็บ่ต้นนี้น่าจะมันเ,เกือบพันลูกเจ็ดแปดร้อยลูกตอนนี้ก็น่าจะเหลือสักสามร้อยลูกได้ต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ดกดูต้นนี้ครับดูต้นนี้ก็ดกเนี่ยเก็บได้หมดครับผมป่องๆเนี้ย จริงปีหนึ่งอ่ะมะนาวมัน,มนพวกนี้มันจะเป็นทวายนะครับต้นดุกพิเศษนี้มันจะออกทวายออกดอกทั้งปีเอ่อออกลูกให้เราเก็บทั้งปีพอไอ้ออกลูกชุดนี้เสร็จเดี๋ยวดอกมันก็จะแซมขึ้นมาให้เราเห็นเรื่อยๆครับผมเนี่ยแบบนี้เก็บได้หมดครับแซมขึ้นมาให้เราเห็นเรื่อยๆครับเราก็จะมีขายตลอดทั้งปีเอ่อข้อดีของมะนาวพันนี้นะครับคือหนึ่งละเกอดจะบางนะครับเปลือดจะบางเจไดไม่ได้เอามีดมา นี่จะผ่าปอกให้ดูหนึ่งเปลือกจะบางสองเม็ดจะน้อยนะครับสามก็คือรสชาติมันจะหอมครับมันจะหอมกว่าพันุอื่นๆนะครับเปลือกบางเม็ดน้อยน้ําหอมนะครับก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่เอาไปใส่อาหารมันก็จะถ้าน้าหอมก็จะอร่อยนะครับทําให้รสชาติอาหารมันเด่นขึ้นอร่อยขึ้นนะครับผมครับเนี่ยเดี๋ยวขอทั้งหน่อยครับเนี่ยเก็บครับผมถ่ายในถังหน่อยเนี่ยครับเวลาเก็บง่ายมากครับ ไอ้ยนเสียบตรงนี้ก็ได้ร้อยรูปนะเทียบได้หมดเลยนะครับมะนาวเราปลอดสารนะครับทําเป็นมะนาวปลอดสารมะนาวอินซีครับผมเทียบได้หมดเลยนะครับถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจอยากจะปลูกนะครับก็โทรมาติดต่อผมได้นะครับสอบถามนะครับโทรมาเพื่อแลกเปลี่ยนออทัศนคติกันแลกเปลี่ยนความคิดกันเผื่อใครมีไอเดียดีๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูต้นข้างหน้ากันครับผมนะครับ เก็บได้นะครับลูกป่อ,องๆแบบนี้เก็บได้หมดเลยครับเ,เก็บเลูก่าสองบาทครับเนี่ยลูกก็สองบาทใส่น้ำจิ้มใส่ส้มตำเนี่ยโอ้สุดยอดมากครับมะนาวพันนี้ครับเก็บได้เลยีมาดูต้นนี้ครับต้นนี้ดกมากนี่ดกมากที่อยากจะให้ผู้ชมเห็นอตอนที่มันติดลูกแล้วเราย,ยังไม่ได้เก็บนะครับเนี้ยต้นเนี้ย ดูครับแล้วชอบเก็บได้หมดเลยนะครับจริงวันนี้เรามีออเดอร์เข้าเยอะนะครับจะเก็บวันนี้ก็ประมาณสี่พันสี่พันลูกนะครับอาทิตย์หนึ่งจะเก็บสามวันนะครับก็ตกอาทิตย์หนึ่งก็หมื่นกว่าลูกนะครับเนี่ยเก็บได้หมดเลยน้ําดีมากครับเนี่ยแบบนี้เก็บได้ครับลูกไอช่วงตรงกลางป่องๆเนี่ยครับเก็บได้หมดเลยนะครับนะครับเก็บได้ คิปมันยาวครับผมครับเดีย๋ยวรู้นะครับเอ่อคุณผู้ชมทุกท่านนะครับหรือเกษตรกรท่านใดน,นะครับที่สนใจอยากจะปลูกนะครับอยากจะปลูกมะนาวโทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรติดต่อไว้ด้านล่างนะครับผมให้เบอร์โทรติดต่อไว้ทางด้าน